Tech on Time.
ถึงเวลาสำหรับ Tech on Time ครับ ว่ากันว่านะครับคนญี่ปุ่นนั้นเป็นคนที่ทำอะไรด้วยความจริงจัง และตั้งใจในทุกๆเรื่อง ไม่เว้นแม้แต่เรื่องของซากหุ่นยนต์สุนัขที่ถึงกับเอามาทำพิธีกันอย่างเป็นทางการครับ ต้องขออภัยครับวันนี้ไม่ได้แต่งดำนะครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่านับตั้งแต่ทางโซนี่ได้เลิกผลิตหุ่นยนต์สุนัข Aibo เมื่อปลายปีก่อนนะครับ ก็จะเริ่มมีปัญหาขาดแคลนชิ้นส่วนสำหรับซ่อมแซม จนทำให้เจ้าของ Aibo หลายรายนั้นหาทางออกครับ โดยต้องยอมปล่อยให้หุ่นยนต์เหล่านี้นั้นไปสู่สุคตินั่นเอง โดยได้มีการจัดฌาปนกิจขึ้นในเขตชิบะเมื่อไม่นานมานี้ เพื่อที่จะสวดส่งให้ดวงวิญญาณของ Aibo ทั้ง สิบเก้า ตัวไปสู่สุคติ Aibo นั้นย่อมาจากคำว่า Artificial Intelligence Robot หรือว่าหุ่นยนต์ปัญญาประดิษฐ์ที่ถือว่าเป็นหุ่นยนต์รุ่นแรกๆที่มีมนุษย์เรารู้จักกันในวงกว้าง โดยพัฒนาขึ้นตั้งแต่ช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด และเริ่มวางจำหน่ายจริงเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า จากนั้นก็จะมีการประกาศเลิกผลิต Aibo อย่างถาวรในปี สองพันสิบหก ซึ่งก็นับตั้งแต่นั้นมานะครับทางโซนี่นั้นก็ค่อยๆทยอยยกเลิกการให้บริการซ่อมแซม Aibo แต่ละรุ่นมาตามลำดับ จนท้ายสุดเมื่อกลางปีที่แล้วนะครับโซนี่ประกาศว่าจะไม่มีชิ้นส่วนของ Aibo ให้สั่งซื้อได้อีกต่อไป สำหรับหลายๆคนอาจจะมองว่า Aibo นั้นเป็นแค่ของเล่นชิ้นหนึ่งครับ แต่ทราบไหมครับว่ามหาวิทยาลัย Carnegie Mellon นะครับได้ยกย่องให้ผลิตภัณฑ์ดังกล่าวนี้นะครับไปอยู่ใน Robot Hall of Fame ในฐานะหุ่นยนต์สำหรับผู้บริโภคทั่วไปที่ซับซ้อนที่สุดเท่าที่เคยนำเสนอต่อสาธารณะครับ จุดเด่นของ Aibo นั้นอยู่ที่ระบบปัญญาประดิษฐ์ในตัวที่ทำให้มันมีอารมณ์ความรู้สึกในแบบของมันเอง สามารถเดินไปมาได้เอง มองเห็นสิ่งต่างๆรอบตัวด้วยกล้อง รับคำสั่งได้ทั้งภาษาอังกฤษ ภาษาญี่ปุ่น และภาษาสเปน เล่นของเล่นได้ และนำไปพัฒนาต่อยอดได้อีกหลายรูปแบบ แต่เชื่อนะครับว่าเมื่อถึงเวลาอันเหมาะสมนะครับ ยังไงก็แล้วแต่โลกใบนี้นะครับก็จะต้องก้าวไปสู่ในจุดที่มนุษย์และหุ่นยนต์นั้นต้องใช้ชีวิตร่วมกัน ตอนนี้หลายๆประเทศก็เริ่มมีการบัญญัติกฎเกณฑ์กฎหมายด้านนี้กันออกมาแล้วนะครับ และเชื่อว่าอีกไม่นานเกินรอนะครับก็คงจะมีงานแต่งงานระหว่างมนุษย์กับหุ่นยนต์ เป็นไปได้นะฮะ <laughs> นี่คือ Tech on Time ครับ สวัสดีครับ เป็นไปได้ไหมอ่ะ ไม่ได้หรอกมั้ง
ใหม่ Isuzu D-Max X Series Unleash Your X Life.
Tech on Time.